ต้นใบยะนางนะครับ นี่ เถาขึ้นไปนะครับพัน ต้นไม้ใหญ่นะฮะ นี่ครับไต่ขึ้นต้นมะขามไปนะครับ อันนี้มีอยู่กอเดียวครับ ตอนนี้ดูนะครับ กำลังออกลูกนะฮะ นี่ครับกำลังแก่แล้วครับ เดี๋ยวก็จะได้เมล็ดไว้ทำพันธุ์นะฮะ ท่านใดที่ต้องการเมล็ดพันธุ์ ใบยะนางนะครับ ก็ทักทายกันมาได้ไม่ไปส่งนะครับให้ฟรี มารับเองนะครับท่านละ ไม่เกินสามเม็ดห้าเม็ดกันแล้วกันนะเพราะว่า จำนวนมันน้อยนะครับ ตรงนี้กิ่งนะฮะนี่กิ่งของมันนะครับ ก็ออกลูก ออกผลเช่นกันนะครับ กำลังแก่ฮะเดี๋ยวแก่เราก็จะเก็บ เมล็ดเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ เอาไว้กินกับหน่อไม้นะครับเวลาจะต้มหน่อไม้กินหรือว่าทำหน่อไม้ เป็นอาหารนะฮะ ก็ เอาไปต้มกับ ใบยะนางก่อนนะครับจะทำไม่ให้เป็นนิ่วนะฮะไม่ฮะ ทำให้ท่านไม่เป็นนิ่ว นี่นะครับด้านบนนี้ก็มีประปรายนะครับ พอที่จะแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์กันได้นะครับ นี่ลองดูนะครับ นี่โคนต้นนะครับ ก็มีมากหน่อยนะครับ